สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันพุธทุกคนนะคะอ่าคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของต้นปีนะคะ ก็คือเดือนมกราคมนะคะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ปีใหม่เนาะ อ่าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสดใสรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาก็ขอให้เป็น อ่าเดือนแห่งการเริ่มต้นที่ดีสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ การพยากรณ์ผ่านไพ่ยิปซีนะคะ มาดูว่าไพ่กำลังจะสื่ออะไรหรือว่าไกด์อะไรนะคะ ให้กับเพื่อนๆวันพุธทุกคนนะคะ นี่จะเป็น general reading นะคะ ดวงทั่วไปเนาะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย อ่าหมอโบยังไม่ได้เปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ จะเปิดอีกครั้งก็คือ ห้า มกราคมเป็นต้นไปนะคะ ค่อยทักเข้ามาจองกับแอดมินได้นะ แต่จะเปิดจำกัดเท่านั้นนะคะ อ่าส่วนคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ ตอนนี้ติดสอนรุ่น เก้า อยู่นะคะ รุ่นรุ่นที่ สิบ ยังไม่ได้วันที่แน่นอน ขอบคุณสำหรับการทักเข้ามานะคะ ก็สอบถามรายละเอียดนะคะ ได้ที่แอดมินนะ อ่ะไปเริ่มกันเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆชาววันพุธนะ วันพุธค่ะ The Moon นะคะ ขึ้นมา The Devil อ่า The Moon The Devil ขึ้นมา พลังงานของชาววันพุธเป็นไร Five of Swords ขึ้นมา Queen of Cups Four of Pentacles Page of Cups นะคะ ห้าเหรียญ The Emperor แปดดาบนะคะ อืม ชาววันพุธนะคะ เป็นอะไรเอ่ย <laughs> ชาววันพุธเป็นอะไรเอ่ยนะคะ อ่า The Moon ขึ้นมา ไพ่ประจำตัวของคุณมัน มันเป็น intuition ด้วยเนาะ เออ การใช้ จินตนาการ เซนส์จิตสัมผัสนะคะ หรือว่ามีบางอย่างที่คุณกำลังจะรับรู้ได้นะ เออ เดือนนี้เหมือนคุณ กดดันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า เออ มีความกดดันทางด้านความรู้สึกมานะคะ ก่อนหน้านี้ เหมือนมีความกดดัน และมีความเหนื่อยกับความคิดความรู้สึกของตัวเองนะคะ เป็นต่อสู้ฝ่าฟันหรือเหมือน เอาตรงๆอ่ะ เหมือน คุณพยายามที่จะ ยื้อสถานะ หน้าที่การงานหรือแม้แต่ความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ หรือว่ามันอยู่ในช่วงของการที่แบบเจออุปสรรคนะคะ หรือว่าเจอ energy ของ toxic หรือเจอพลังงานที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยๆ แล้วก็กดดันด้วยนะ อ่ะ Two of Wands ขึ้นมา ไพ่เสริม Ten of Wands Judgment อ่ะ ก็ Heart Oracle นะคะ หนึ่ง สอง สาม ในเดือนมกราคมนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแบบยิ่งใหญ่มากนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวล คุณน่าจะมีความสับสนน่ะ บอกก็ไม่ได้หรอก มีความสับสนวุ่นวายใจ หรือมัน คลุมเครือคลุมเครือนะคะ อืม มีความเหงาความแซดความเศร้าอยู่ในนั้นนะคะ ทะเลาะกับใครมาบล็อกใครสักคน หรือว่าเขาบล็อกเราเราบล็อกเขานะคะ เลิกลาก็มีทะเลาะกัน เลิกลาหรือว่าถูกหลอกมาก็มีอะตรงๆนะคะ อืม The Moon เอาละค่ะ ในเดือนนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนหนึ่งใบ ในเดือนนี้นะ ชาววันพุธ Completion นะคะ อันนี้น่าจะเป็นพระตรีมูรตินะคะ อ่า เดี๋ยวขอเสียงกระซิบเปิดให้หมดก่อนนะคะ เปิดให้เยอะนิดนึงนะ Nature Children อืม พลังงานคุณแม่คุณลูกขึ้นมานะคะ อืม บางครั้งคุณรู้สึกว่า มัน บอกไม่ถูกเหมือนว้าเหวเหมือนไม่มีใคร เหมือนสับสน เหมือนกำลังแบบหลงทางหรือเปล่า บางคนกำลังรู้สึกว่าตัวเองหลงทางนะคะกำลังรู้สึกว่ากำลังหลงทาง เหมือนคุณแบบหาที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจหรืออะไรก็ตามเนี่ย คุณจะมีคนที่แบบ จิตใจดีนะคะ ช่วยแนะนำไกด์ไลน์ให้คุณอยู่นะ อืม เอาละค่ะ สิ่งที่คุณเจอตอนนี้มันอาจจะเป็นแบบช่วงเวลาที่ ไม่ได้รับความร่วมมือนะคะ อืม ไม่ได้รับความร่วมมือหรือว่า ถูกเท หรือว่านัดไว้ไม่มาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ในเดือนนี้นะคะหมอโบเห็นมีจะมีข่าวดีแบบไม่คาดฝันกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ข่าวดีแบบไม่คาดฝันกำลังจะเข้ามา เหมือนตัวเราเองอย่างที่บอกแหละพยายามที่จะยื้อรักษาสถานภาพบางเรื่องไว้นะคะ อืม โอเค ความสับสนเนี้ยมันยากนะคะที่จะ healing ตัวเองได้ แต่สิ่งที่ทำได้คือคุณควรจะทำความเข้าใจกับอารมณ์ความต้องการของตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วก็แยกแยะนะคะ อยู่ในแบบความแยกแยะ เพราะว่า The Moon บางครั้งมันเป็นจินตนาการมากเกินไป แล้วก็เครียดคิดมากเกินไปนะคะ สิ่งสิ่งนี้อาจจะถูกบีบมาจากภาย อ่า เขาเรียกว่าในสถานการณ์ภายนอกด้วย เออ อย่างเงี้ยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกอะไรคุณนะคะ ขึ้นมาเลยคุณได้หมายเลข ยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะเป็น energy คล้ายๆ The World ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือพระตรีมูรตินะคะ อืม พระตรีมูรติบอกขึ้นมาเลยนะว่าในเดือนมกราคมนะคะ สิ่งใดที่คุณทำคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะอะไรงานที่ใช้ intuition intuitive นะคะ ในเรื่องของเซนส์จินตนาการ creative นะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับศิลปะอะไรอย่างเงี้ย จะดีจะโดดเด่นนะคะ สิ่งที่หวังไว้คุณจะสมปรารถนา นะคะ บางคนก็แบบรอคอยนะคะ บางคนรอคอยการตั้งครรภ์ บางคนรอคอยข่าวดีในเรื่องของการเดินทางหรือตำแหน่งงานนะคะ เอาละค่ะถ้าเป็นน้องๆนักศึกษาเป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการเรียนก็ถือว่าก้าวหน้า แต่ในเรื่องของหัวใจนะสับสนนะคะ อืม การงานใครที่รอคอยงานมีโอกาสได้งานนะคะ ในเดือนมกราคมมีโอกาสได้งานอยู่นะ แต่บางทีคุณอาจจะไม่เอา หรือว่าคุณ ไม่ฉวยโอกาสอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือบางทีมันรู้สึกว่าเป็นช่วงที่กดดันไม่พร้อมแล้วก็ไม่โอเพนไม่เปิดรับ แล้วคุณจะคว้าโอกาสนั้นมันก็เป็นไปได้ถ้าเราหางานนะคะ มีโอกาสที่ดีนะ ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ เออ หน้าที่การงานมั่นคงนะ มี The Emperor เข้ามา คุณอาจจะได้ข่าวเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ หรือว่าข่าวดีก็ได้นะ ในการแบบ ได้งานที่สำคัญหรือว่าได้รับมอบหมายนะคะ คือมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ หรือว่ามีความสมหวังบางเรื่องจะเกิดขึ้นเช่นกันนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางบางคนอาจจะแบบได้เปลี่ยนแปลงได้โยกย้ายตำแหน่งหรือว่าความรับผิดชอบบางเรื่องนะคะ ถือว่ามันเป็นแบบทางเลือกหรือว่าเป็นโอกาสที่ดีเช่นกันนะ อืม แล้วก็ บางครั้งนะคะ ไม่ใช่บางครั้งอ่ะ ในเดือนนี้ถ้าชาววันพุธไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของต่างชาตินะคะ ก็ดีเช่นกันนะ ต่างชาติหรือว่าการท่องเที่ยวการโรงแรมหรือว่างาน ส่งออกนำเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าธุรกิจ บางคนก็อาจจะเป็นธุรกิจครอบครัวก็ได้ หรือว่างานที่เป็นแบบนายตัวเองอย่างเงี้ย ก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษ ส่วนสำหรับคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสนะ แต่ว่าเราจะต้องแบบออกแรงเยอะ ออกแรงเยอะหน่อย take action เยอะหน่อยอะนะคะ อืม แต่มันก็เป็นจังหวะที่เราจะต้องคว้าโอกาสเหมือนฉวยวิกฤตในโอกาส คว้าวิกฤตน่ะไม่ได้ได้คว้าโอกาสในวิกฤตนะคะ ถ้ามีโอกาสอะไรขึ้นมาอาจจะเป็นคนอื่นไม่ทำแต่คุณทำแล้วเจ้านายก็เลยเห็นในคุณค่าความสามารถของคุณอย่างเงี้ย เออ จะได้รับการหนุนนำหรือว่าแบบ support ขึ้นมานะคะ แต่มันสิ่งที่มันเป็นปัญหาคืออาจจะเจอเรื่องที่หนักๆ อย่างเช่นสุขภาพหนี้สินใน ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา หรือว่ามันมีแบบปัญหากับ ใครสักคนนึง แต่อาจจะเป็นจังหวะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสับสนอย่างเงี้ยนะคะ เออ มันเลยกดดันคุณ อาจจะเป็นงานหนักงานเหนื่อยก็ได้ แต่ว่าใช้พลังนะคะ ใน ใน ในตัวเองเยอะๆนะคะ ศรัทธาในตัวเองเยอะๆนะ อืม คนทำธุรกิจส่วนตัวหรืองานตัวเองก็ดีนะ แต่ต้องระวังในเรื่องของอีโก้ด้วยบางครั้งนะคะ อ่ะ ต่อมา ในเรื่องของเงินนะคะ เงินเป็นยังไงบ้าง เงินเนี่ยเหมือนจะบางคนเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินมานะคะ แต่เดือนนี้ในเรื่องของการเงินก็ดีนะ เรื่องของการเงินดีถึงขั้นแบบ พระพระตรีมูรติบอกออกมานะคะ แบบเออสามารถที่จะร่ำรวยได้ เหมือนมีโชคลาภเข้ามาด้วย เออมีจังหวะมีโชคลาภมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการเงินนะคะเออหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามนะคะบางครั้งอาจจะได้มาจากการลงทุนหรือว่าการขยับขยายความสามารถพิเศษของคุณหรือว่างานที่สองที่คุณจับ มันเงินมันจะมาจากตรงนั้นด้วยเช่นกันนะคะอืม เนาะต่อมาส่วนความรักเป็นยังไงความรักนะคะถ้าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ The Moon ขึ้นมาเนี่ยมันบอกสามารถที่จะบอกได้ว่ามันอยู่ในช่วงคลั่งรักอะ คลั่งรักหลงไหลแบบ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนหลงอ่ะเออเหมือนความลุ่มหลงในช่วงนี้นะคะเนี่ยเหมือนความลุ่มหลงมันเกิดขึ้นนะคะแต่ความรักเนี่ย สามารถที่จะเจอความสัมพันธ์ที่แบบว่ามั่นคงได้เช่นกันนะคะเออ เป็นแบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เจอปุ๊บรู้สึกดีรู้สึกประทับใจรักแรกพบนะคะ อืมก็ถ้าสายโสดก็มีโอกาสที่เปิดใจก็ต้องระวังในเรื่องของเจ้า The Moon กับ Devil นะคะก็เลือกดีๆถ้ามีโอกาสได้เลือกนะคะดังนั้นไม่ต้องใจร้อนนะอืมสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการหึงหวงการเข้าใจผิดหรือว่าถึงขั้นแบบว่ามีความลับมีปัญหาหรือว่าอีโก้แรงหรือรวมไปถึง มือที่สามอย่างเงี้ยต้องระวังนะคะเพราะว่ามันขึ้นเจ้าปีศาจขึ้นมาแล้วก็ความลับเจ้า The Moon ขึ้นมาอย่างเงี้ยต้องแบบคุณอาจจะรู้สึกว่าสงสัยอะไรบางเรื่องบางอย่างแล้วคุณค้นหาคำตอบอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เอาแหละสำหรับคนที่แบบมีคู่หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ต้องระวังในเรื่องของการผิดใจกันหรือว่าอาจจะเป็นเพราะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นมือที่สามอาจจะเป็นเพราะว่าเราหรือคู่เราอะต่างแบบว่าทำงานหนักก็เราไม่ไม่มีเวลาให้กันนะคะส่วนที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมี มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะแบบบล็อกกันทะเลาะกันหรือว่า มีปัญหากันอย่างเงี้ยก็ต้องแบบปรับความเข้าใจกันนะคะหรือว่าอย่าแบบ อย่าอย่าเก็บในสิ่งที่ไม่ควรจะเก็บอย่างเงี้ยคือต้องพูดความจริงออกมานะคะความจริงจะทำให้เราเป็นอิสระอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะสุขภาพเป็นไงบ้างสุขภาพก็ ความเครียดค่ะ <laughs> มีความเครียดบางคนก็ถึงขั้นเป็นไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยต้องดูแลดีๆในเรื่องของความเครียดด้วยนะคะ อืมการเดินทางเป็นไงการเดินทางขึ้นมาอยู่นะคะมี The Moon ขึ้นมาการเดินทางถือว่า เหมือนคุณจะได้ข่าวจากทางไกลหรือว่าคุณจะได้ข่าวในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะในเดือนนี้สำหรับชาววันพุธเนาะอืม เรื่องอื่นๆเป็นไงบ้างเดี๋ยวนะคะเลขมงคลของคุณในเดือนนี้มีไหมเลขมงคลของคุณนะคะหมอโบเห็นมีเลขสาม เลขสามกับเลขสองนะคะอืมเลขสามกับเลขสองนะคะวันที่ดีที่สุดของคุณนะคะก็จะมีวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวนะ วันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสแล้วก็วัน วันเสาร์นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะคะว่าไพ่บอกอะไรคุณนะคะ มีโอกาสเข้ามานะคะ แล้วก็มันมีในเรื่องของคุณอาจจะเห็นหนทางอะไรบางอย่างในเรื่องของการขยับขยายแล้วก็ความก้าวหน้าเข้ามาด้วย อีกหนึ่งสิ่งหมอโบมองเห็นความรู้สึกของคุณที่มันแซดที่มันเศร้า ดีฟเข้าไปเลย มีความแบบเศร้าหรือว่าอยู่ในความสับสนของอารมณ์ของตัวเองสุดๆ สิ่งนี้คือควรที่จะจัดการ อย่าปล่อยให้อารมณ์ที่มันอยู่ในด้านมืดนะคะ มาแบบ มากลืนกินเราให้มันนานเกินไป มันจะไม่ดีนะคะ เออ ก็ ทำอะไรได้ก็ต้องทำเพื่อตัวเองนะคะ อืม ไพ่พระพิฆเนศออกมาบอกว่าคุณควรที่จะไปเติมพลังชีวิตของตัวเองกับ ความเป็นเนเจอร์ธรรมชาตินะคะ เออ ธรรมชาติโอบกอดคุณ ธรรมชาติให้พลังชีวิตของคุณนะคะ ใครที่จะทำบุญนะคะ ก็อาจจะทำบุญกับโลงศพ หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะคะ เออ ทำบุญเกี่ยวกับแบบ โลงศพคนไร้ญาติ หรือว่าเด็ก หรือรวมไปถึงสัตว์น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเดือนนี้เนาะ โอเคนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ในเดือนมกราคมนะคะ โดยเฉพาะในสิ่งที่คุณหวังนะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะ กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณปาฏิหาริย์ ข่าวดีโชคดี ที่เข้ามาในชีวิต ฉันสำนึกรู้คุณกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ชาววันพุธ เลิฟเลิฟค่ะ